เอาละครับก็วันนี้สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้มีเรื่องมาชี้แจงยาวเลยครับงั้นเดี๋ยวพี่ก็ชี้แจงเลยนะครับเพราะว่านี้ก็ดึกมากละคลิปอาจจะไม่ได้ตัดต่ออะไรมากนะครับเนื่องจากว่าเป็นคลิปที่มาเน้นพูดคุยกันมากกว่าขอเริ่มเลยแล้วกันนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนื่องด้วยปัญหาหลายๆอย่างนะครับก็คือตอนนี้ทางช่องเราจับอยู่ 3-4 เรื่องเลยครับคือตอนที่มังงะมันไม่มาพร้อมกันครับมันก็จัดสรรเวลาลงได้โอเคอยู่ครับแต่พอเวลามันทะลักมาพร้อมกันนะครับมันไม่รู้ว่าจะแทรกมังงะเรื่องนี้ตอนไหนดีบางเรื่องมาอาทิตย์ละตอนนะครับแต่ยังต้องมาโดนมังงะอีกเรื่องนึงแทรกนะครับทำให้ต้องรอไปอีก2อาทิตย์นะครับพี่ก็เล็งเห็นปัญหานี้แล้วอย่างนี้มันไม่ได้ละถ้าอย่างนั้นนะทุกคนลืมเนื้อเรื่องหมดแน่ถ้าเรื่องมันสนุกหรือเนื้อเรื่องมันน่าติดตามมันค้างมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับมันก็รู้สึกคุ้มค่าที่จะติดตามใช่ไหมครับแต่ถ้าเรื่องใหม่ๆนะครับที่พี่สังเกตก็คือด้วยความที่มันมาอาทิตย์ละตอนครับคือเนื้อเรื่องมันยังไม่ไปถึงไหนเลยครับมันต้องรอปูเรื่องก่อนเนาะทุกคนก็เลยรู้สึกว่ามันไม่สนุกมันเลยน่าเบื่อแล้วก็อาจจะลืมเนื้อเรื่องได้ก็เลยไม่ติดตามกันเพราะงั้นพี่ก็เลยตัดสินใจวางแผนใหม่นะครับพี่จะทำสัปยุทธทะลุฟ้าประมาณ6วันต่อสัปดาห์ครับหรือ5วันต่อสัปดาห์นะครับในกรณีที่มีปล่อยแม่มดคนนั้นซะตอนใหม่ออกมาเนื่องจากว่าปล่อยแม่มดคนนั้นซะเราทำมาได้ตั้ง130กว่าตอนแล้วนะครับเพราะงั้นถ้าจะให้หยุดทำเลยก็คงไม่ได้เพราะว่าอย่างที่พี่เคยบอกนะครับว่าพี่ทำเรื่องไหนพี่ก็จะทำให้สุดเลยครับแม้ว่ามันจะไม่มีคนดูก็ตามแต่เรื่องปล่อยแม่มดคนนั้นซะยังมีคนดูอยู่นะครับแล้วก็ยังมีคนตามอยู่เรื่อยๆที่พี่สังเกตเห็นเพราะงั้นถ้าไม่มีเรื่องปล่อยแม่มดคนนั้นซะพี่ก็จะลงสัปยุทธ์ให้วันอาทิตย์นะครับส่วนเรื่องแฟนผมเป็นสุดยอดเซียนอันนี้หลายคนอาจจะบอกว่าพี่ไม่ต้องทำเรื่องนี้หรอกคนดูน้อยหรือว่าไม่สนุกอะไรเงี้ยคือต้องบอกก่อนนะครับว่าพี่ไม่ได้หยุดทำเพียงเพราะว่าคนดูน้อยนะครับต่อให้ไม่มีคนดูหรือว่าต่อให้คลิปนั้นไม่ถึงหมื่นวิวจากปกติที่มันจะได้ใช่ไหมครับพี่ก็ยังทำต่ออยู่ดีแต่ว่าเหตุผลที่เรื่องนี้พี่ยังจะเอามาลงอาทิตย์ละตอนให้ก็เพราะว่ามันได้ทำไประดับหนึ่งนะครับก็คือทำออกไปได้ประมาณ20กว่าตอนละถ้าอยู่ดีมาหยุดทำเลยก็คงยังไงอยู่มันไม่เหมือนกับเรื่อง Spirit Master ที่เพิ่งทำออกมา4ตอนนะครับเพราะงั้นพี่ก็ขอให้คงเรื่องนี้ไว้เป็นเรื่องสุดท้ายนะครับที่จะทำอาทิตย์ละตอนหลังจากนั้นเรื่องอื่นๆนะครับพี่ก็จะรอให้คนแปลทีมพี่นะครับเขาแปลมารวดเดียวเลยครับจะได้ลงทุกวันทุกวันนะครับเหมือนเรื่องสัปยุทธทะลุฟ้าเหมือนเรื่องพงศาวดารพูดเทพใช่ไหมครับแล้วแบบนั้นทุกคนก็จะสนุกกับเนื้อเรื่องมากกว่าที่จะมาลงอาทิตย์ละครั้งโอเคครับก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้โอ้โหยาวเลย2นาทีโอเคครับถ้ายังไงตอนนี้มันก็ดึกมากแล้วยังไงก็ฝันดีทุกคนด้วยนะครับสวัสดีครับ